สวัสดีครับกลับมาพบกับเรากันอีกเช่นเคยนะครับ ที่ร้านรุ่งอนันต์วัสดุนะครับ วันนี้เรามีมือจับประตูดิจิตอลมาแนะนำนะครับ ผมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับบ้านยุคใหม่นะฮะตัวนี้เขาจะมีคุณสมบัติพิเศษนะฮะมีฟังก์ชันหรือ option ต่างๆ มากมายนะฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาชมกันครับผมโอเคครับเราขอแนะนำ2ตัวนี้เลยนะครับ เป็นมือจับประตูดิจิตอลของ Hafele นะฮะ2รุ่นการใช้งาน 2 สไตล์นะครับผมอย่างเช่นตัวนี้นะฮะก็จะเป็นการเปิดแบบการโยกนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นการเปิดแบบผลักนะฮะ โอเคครับทั้ง 2 รุ่นนี้นะฮะมีฟังก์ชันมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการ สั่งการเปิดประตูผ่านบลูทูธนะครับ ผ่านมือถืออย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็หรือจะเป็นการใส่รหัสผ่านนะครับ อย่างนี้เลย นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับเป็นการเปิดแบบคีย์การ์ดนะครับใช้คีย์การ์ดเปิดนะฮะตัวนี้เลย อย่างนี้นะครับผมตัวนี้นะครับการติดตั้งง่ายมากๆนะเรามีบริการติดตั้งฟรีจากบริษัท Hafele นะครับผมเพียงแค่ลูกค้าแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเข้ามาให้กับทางแอดมินเราได้เลยนะครับผม ในส่วนของมือจับประตูดิจิตอลนะฮะก็จะช่วยให้ชีวิตของเรานั้นสบายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมป้องกันการโจรกรรมได้อย่างดีเยี่ยมนะฮะ ไม่สามารถงัดแงะหรือว่ามีกุญแจผีกุญแจหลอกปั๊มกุญแจได้เลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ใช้สั่งการผ่าน ลายนิ้วมือผ่านคีย์การ์ดแล้วก็ ผ่านมือถือได้ครับผมนะครับผมใครที่สนใจนะฮะอย่าลืมนะครับมาชมกันได้ที่ร้านรุ่งอนันต์วัสดุนะครับหรือจะสั่งซื้อผ่านออนไลน์กับทางเราได้เลยนะครับที่ Line Official @runganan นะครับหรือ Shopee และ Lazada นะครับ Infinity Store Official ครับผมใครที่สนใจอย่าลืมมาซื้อกันนะครับ